สำหรับผู้ที่ใช้เส้นทางถนนทางหลวงหมายเลข 23 ถนนแจ้งสนิท หากผ่านไปยังช่วงตรงข้ามโครงการส่งเสริมศิลปาชีพถึงหน้าศูนย์ศิลปาชีพอุบลราชธานีควรใช้ความระมัดระวังให้มากเพราะเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันมีจุดเสี่ยงจุดนี้มาแจ้งเตือนให้ทราบ ทันทีที่ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดอุบลราชธานีได้รับการแจ้งเตือนจากอาสาร่วมด้วยอุบลมูลนิธิกู้ภัยเขื่องในเกี่ยวกับการเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งบนถนนทางหลวงหมายเลข 23 ถนนแจ้งสนิทขาออกช่องจราจรด้านซ้ายระหว่างบ้านเสียมตำบลหัวดอนกับบ้านยางน้อยตำบลก่อเออำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีโดยเฉพาะช่วงฤดูฝนปีนี้เกิดอุบัติเหตุมากกว่า 20 ครั้งแล้วทางทีมงานศูนย์จึงลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าสภาพของถนนเป็นทางตรงผิวถนนเรียบไม่ขรุขระทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนจะขับขี่ด้วยความเร็วแต่พอถึงช่วงตรงข้ามโครงการส่งเสริมศิลปาชีพถึงหน้าศูนย์ศิลปาชีพอุบลราชธานีระยะทางประมาณ 300 เมตรบริเวณช่องจราจรด้านซ้ายขาออกผิวถนนจะนุ่มยวบเมื่อใช้มือสัมผัสจะนุ่มเป็นยางเหนียวลักษณะมีแต่น้ำยางมะตอยไม่มีหินผสมเมื่อรถขับขี่ผ่านถนนจะยุบตัวล้อจึงไม่เกาะถนนทำให้เสียหลักตกข้างทางเป็นประจำที่สำคัญไม่มีแม้แต่ป้ายแจ้งเตือน
จากอำเภอเมืองอุบลนะครับ ไปยโสธรนะครับ เข้าอำเภอเขื่องในแล้วไปยโสธร เวลาฝนตกนะครับทำให้ถนนลื่น รถวิ่งมานะครับ ถ้าใครไม่ชำนาญทาง จะทำให้รถเสียหลักลงข้างทาง เฉพาะเดือนนี้นะครับ10กว่าคันนะครับ ตรงนี้นะครับรถพ่วงลง วันนั้นลงกลางเกาะกลางรถพ่วงนะครับ มาเจอฝนตก นะครับฝนตกแล้วก็ ทำให้รถลื่นนะครับไหลลงทางนะครับบาดเจ็บ6รายด้วยกันนะครับ ตรงนี้นะจุดนี้ เนี่ยครับ เวลาโดนน้ำถึงเป็นไง เนี่ย มันไม่มีหินเลยมีแต่ยาง รถลมมองก็หยุดไปเลยรถก็จะแหลบลงข้างทางไปเลยครับ มันจะไม่ก่อถนนว่ากันไม่ว่ารถยางอ่อนหรือว่ายางแข็งนะถ้าไม่ระวังนะตรงนี้
ทั้งนี้ทางทีมงานศูนย์จะเร่งประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้รีบเข้ามาแก้ไขโดยเร็วพร้อมฝากเตือนประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนที่สัญจรผ่านไปช่วงบริเวณดังกล่าวโปรดใช้ความระมัดระวังไม่ประมาทชะลอความเร็วช่วยลดความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นได้ ยังมีจุดเสี่ยงจุดอันตรายในอีกหลายพื้นที่ที่ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันจะนำมาแจ้งเตือนให้ทราบโดยเราทุกคนก็สามารถร่วมเป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแลแบ่งปันน้ำใจสร้างสังคมให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น หากพบเห็นความเดือดร้อนต้องการประสานการช่วยเหลือแจ้งมาได้ที่สายด่วน 1677